Happy Birthday นะครับพี่แพรวไม่ใช่เขาเขียนหนังสือ
ก็อายก็เลยเป็นพี่เขาอายุมากกว่าเราอีก
พี่แพรวก็ได้
เป็นพี่แพรวนะครับ
ก็ปีนี้พี่แพรวนะครับผมอายุ
41 ปี
ครบรอบ 41 ปีแล้ว
ครับผม
อวยพรหน่อยครับ
ก็ขอให้พี่แพรวนะครับอยู่เป็นร่มโพล่ม <laughs> ไม่ก็ขอให้พี่แพรวนะครับอยู่คู่นักอ่านชาวไทยไปอีกนานๆเลยนะครั่บผม
ใช ขอให้เขาเรียกว่ายอดขายนะครับผมก็ เยอะๆดีๆปังๆแล้วกันนะครับผม
ครับผม
ตอนตัวเองอายุ 41
คิดว่าจะเที่ยวอยู่ที่ไหนสักที่ของมุมโลกนี้ครับก็คงไปเก็บสถานเพราะว่ามันมีซื้อนี่มาที่เป็นแผนที่ที่กลางแล้วขูดว่าไปที่ไหนมาแล้วคิดว่ากำลังนั่งขูดว่าไปนี่ไปแล้วไปแล้วก็
คงเดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆอ๋อ พอเจอปุ๊บอุ๊ยไปซื้อเลขแล้ว
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ขูดอย่างนั้นขูดเอาออกว่าเราเคยไปประเทศนี้แล้วก็แพลนจะเดินทางรอบโลกครับผม
เออนั้นดีนั้นดี ตอน 41แหละครับอาจจะ ตัดมาที่แบบอุ๊ยอยู่ในบ้านที่แบบเอ้ยมีบ้านแล้วแล้วมีแบบ
อืม อืม
มีครอบครัวอยู่อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเอ้ยทำนั่งทำงานนั่งอะไรอย่างนี้ไป
อ่าอ่ามีความผมมีผม อ่า อ่า ก็มีลูกๆมาเกาะตามตัวเกาะตามลำตัว
ก็ชิล
<laughs> ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ เปล่าเปล่าขอให้เป็นจริงขอให้ยังมีชีวิตอยู่ถึงวันนั้น
ๆอ๋อ <laughs> ขอให้มีชีวิตอยู่ถึงก็คือก่อนอื่นเลยขอให้มีชีวิตอยู่ถึงก่อนครับในปีที่
ครับผม
41 ของเรา
ใช่อย่างสุขภาพดีครับ
ใช่ก็สิ่งเดียวที่อยากได้ก็คือคงเป็นสุขภาพเนาะอายุ 41 เราคงอยากจะ
ใช่ ก็
อยู่กันกับทุกคนด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามกันอยู่เนาะ
อืมใช่ ครับก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพนะครับเราก็จะดูแลสุขภาพของเราเหมือนกันนะครับผม
ตอนนั้นนะ ใช่ใช่ครับผมอืม